ออกกำลังกายยามเช้านี่ดีจังเลยนะ ร่างกายของเราจะได้แข็งแรง ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ฝน ยิ่งมารับวิตามินดีที่แสงแดดแบบนี้ ยิ่งทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนหิวแล้วละจ้ะ เดี๋ยวขอไปหาอะไรกินหน่อยนะ หิวน้ำจังเลย ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเอ่ย ขอดูหน่อย ว้าว มีเยอะจังเลย ขอน้ำกินก็แล้วกัน เฮ้ย ค่อยชื่นใจหน่อย หาอะไรดูหน่อยดีกว่า วันนี้ในโซเชียลมีอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่านะ ต้องเข้าไปดูซะแล้ว พี่ฝนคะมาดูนี่แล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะมีอะไรแปลกๆกันนะคะ ไหนไหนเอมี่ สองคนนี้เหรอ เขากำลังเต้นนี่นา เขากำลังทำอะไรอ่ะวิเขาตัวเล็กลงเหรอ จะทำอะไรกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่บริเวณหน้าน้ำพุข้างๆสถานีตำรวจนะ แล้วเอารถเข็นช้อปปิ้งออกมาทำไม ทำตัวเองให้แหวกว่าย แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เอ้า ได้จริงๆด้วย นั่นไงที่เราตามหามาตั้งนาน เขาสามารถลงไปข้างล่างใต้น้ำพุได้แล้ว ว้าว เก่งจังเลย อย่างนี้เรารีบไปกันดีกว่าเอมี่ เอาล่ะเอมี่ ตอนนี้เรามาถึงหน้าน้ำพุข้างสถานีตำรวจแล้วล่ะ จากในคลิปเขาบอกว่าอะไรนะ อ๋อ นี่ไง เขาให้เราตัวเล็กลงไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะขอปรับขนาดตัวให้เล็กลง ลงไปที่ 0.5 เลยแบบนี้ มาเร็วเอมี่ ตามมา เดี๋ยวนะคะ เอมี่ขอปรับตัวก่อน ให้ตัวเล็กลงไปใช่ไหมคะ ใช่แล้วเอมี่ เล็กลงมาเล็กลงมา นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง แล้วยังไงต่อคะพี่ฝน มาทางนี้เลย เราจะมาอยู่ใต้บริเวณฐานน้ำพุตรงนี้ แล้วก็เหมือนกับว่า เราจะสามารถว่ายน้ำได้นะ นี่ไง ได้แล้ว แล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะ พี่ฝนคะ เขาให้เราเอารถเข็นช้อปปิ้งออกมาค่ะ รถเข็นช้อปปิ้งงั้นเหรอ นี่ไงพี่ฝนเอาออกมาแล้วเอมี่ มาเร็ว ฮึบ ฮึบ เอ้า เอมี่ นี่ไง ได้จริงๆด้วย ดูสิ แต่ว่าพี่ฝนขยับตัวไม่ได้อะดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะแบบเป็นที่แคบเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาใหม่แล้วล่ะ มันมีบริเวณกว้างๆตรงนั้นที่เราสามารถลงไปได้เอมี่ เดี๋ยวขอมาอีกรอบนึงนะ นี่ไง มันติดอะเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวเอมี่ลองใหม่ ฮึบ มาแหวกว่ายน้ำตรงนี้นี่ได้แล้ว แล้วก็เอารถเข็นช้อปปิ้งออกมาเลยเอมี่ เดี๋ยวพี่ฝนจะขอลงไปข้างล่าง ฮึบ นี่ได้แล้ว เอ้า เดี๋ยว <laughs> เอมี่ลงไปแทนเหรอ เอ้าพี่ฝน เอมี่สามารถลงมาได้ด้วยค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวขออีกรอบนึงนะ คราวนี้พี่ฝนต้องลงไปให้ได้ ฮึบชึบชึบมาแล้ว โอ้เอมี่ ลงมาได้แล้วล่ะ ดูสิ เพียงแค่เรามาแหวกว่ายตรงนี้ทำตัวเองให้เล็กลง แล้วก็เอารถเข็นช้อปปิ้งลงมา เราก็จะสามารถลงมาข้างใต้น้ำพุได้แล้ว ข้างใต้น้ำพุมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ต้องตามหาซะแล้วล่ะ ดูสิตรงนี้มันมี ที่ว่างๆที่เราสามารถลงมาวิ่งเล่นได้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะตามหาความลับข้างใต้กำแพง เราก็จะต้องเอานี่เลย ที่นอน แบบนี้ นี่เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวเองนะคะ มุดเข้าไปข้างในเพื่อดูว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เอ้า นี่ไงเจอแล้ว เอมี่ พี่ฝนเจออะไรคะ พี่ฝนเจอเส้นทางลับข้างใต้ ดูสิ มันมีเหมือนกับว่าเป็นทางลงไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะ แล้วก็มันจะมีช่องว่างๆ เอ๊ะ นั่นอะไรอะ Register งั้นเหรอ แล้วสามารถทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่า เป็นห้องลับ แล้วก็เส้นทางลับ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ฝนขอสำรวจ รอบๆผนังตรงนี้เลยก็แล้วกัน เริ่มต้นจากตรงนี้ ฮึบ นี่ไง จริงๆด้วย มันเป็นเส้นทางลับ แล้วเราจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย ข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่านะ มันน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างแอบซ่อนแน่นอนเลยอะเอมี่ พี่ฝน มันอันตรายหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อุ้ย นั่นไง โอ้โห มันเป็นช่องใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ถ้าเราลงไปเราจะตกลงไปหรือเปล่าเนี่ย ตรงนั้นมีเหมือนกับว่าเป็นกระแสน้ำอะไรสักอย่าง มันมีเส้นทางจริงๆด้วย แล้วมันเชื่อมต่อไปไหนเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูตรงอื่นบ้างดีกว่า เผื่อมันจะมีแบบโค้ดลับ หรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์ลับอะไรบางอย่างหรือเปล่า ต้องหาดูเรื่อยๆ นี่ไง โอ้โห ห้องใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน มันมีทางเชื่อมต่อไปตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่งดีกว่า ดูซิว่า เราสามารถมุดลงไปได้อีกหรือเปล่า เราลองวางที่นอนแบบนี้ แล้วก็มุดลงไป มุดไม่ได้ทุกคน แสดงว่าตรงบริเวณนี้เราไม่สามารถใช้ที่นอนสำหรับมุดลงไปได้นะคะ เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นกำแพงนะ เดี๋ยวลองไปดูที่ฝั่งอื่นกันบ้างดีกว่านะคะว่าเราจะสามารถมุดลงไปได้อีกหรือเปล่า แหมสงสัยจังเลยอะห้องข้างใต้มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่นะ ต้องหาทางลงซะแล้ว ตรงนี้บ้าง ฮึบ ได้ไหมเนี่ย นี่ไง ได้ ดูสิ แต่ว่าจะลงไปยังไงล่ะเนี่ย ต้องไปหาต่อซะแล้วล่ะ แต่ว่าพี่ฝนลืมบอกไปค่ะ อย่าลืมนะว่าใต้ฐานน้ำพุมีกระจกถึง3ด้านที่เราสามารถมุดลงไปได้ เอาเป็นว่าพี่ฝนฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ให้ไปลองทำกันดูดูซิว่าเพื่อนๆจะสามารถลงไปข้างใต้ฐานน้ำพุแบบนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็มาช่วยกันหาความลับกันนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาเจอแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ฝนด้วยนะว่าข้างใต้ฐานน้ำพุมันมีอะไร พี่ฝนคะ ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะคะ เราควรจะกลับบ้านกันได้แล้ว ก็ได้ก็ได้เอมมี่ เอาไว้คราวหน้าเรามาตามหาความลับกันต่อนะ เพราะว่าพี่ฝนอยากจะรู้ว่าเส้นทางลับที่เราเจอสามารถทะลุไปตรงไหนได้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะ บ๊ายบายจ้า